สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และก็สวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับคุณครูถนอมชัยนะครับ วันนี้นะครับ ในการ หาค่าของตัวไม่ทราบค่านะครับ จากประโยคสัญลักษณ์แสดง การลบนะครับ อ่านักเรียนไม่เพิ่มไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ ครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สาระสำคัญนะครับ นักเรียนจะต้อง ท่องกันได้จำมาได้เลยว่าการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะครับ ก็คล้ายๆกับ เนื้อหาก็คล้ายๆกัน กับของวันคาบที่แล้วที่ครูสอนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เอามาดูกันเลย นะครับ ตัวอย่าง นะครับ ตัวไม่ทราบค่า ไม่ทราบตัวเลย ลบกับสามร้อยสี่เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ เราทำวิธีการยังไงนะครับเรียนดูนะครับ ตัวไม่ทราบค่า ถ้านักเรียนสังเกตดูนักเรียน พอจะนึกออกไหมว่าตัวไม่ทราบค่านี้ มันจะต้องเป็นจำนวนที่ มากกว่าตัวลบนี้ นะครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งพัน นะการดูนะครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการ ลบนะครับ เอา ก็จะได้ นักเรียนดูนะครับ จะได้ หนึ่งพัน บวก สามร้อยสี่ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับ เราเราก็ หาผลลัพธ์เลยนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน บวก สามร้อยสี่ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับ อ้าวดังนั้น หนึ่งพันสามร้อยสี่ ลบ สามร้อยสี่ เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ อ่าตรวจตอบนะครับ ตอบเป็นเลขไทยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่ เหมือนเดิมนะครับ ตรวจคำตอบ ว่าคำตอบถูกต้องไหมก็คือ เมื่อกี้เราหาได้แล้ว หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับ หาได้แล้ว หนึ่งพันสามร้อยสี่ ก็ไปแทนค่าใส่เลย หนึ่งพัน สามร้อยสี่ นะครับ ลบกับ สามร้อยสี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน ก็เป็นคำตอบที่ ถูกนะครับ เอาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบตัวไม่ทราบค่าไม่ทราบตัวอะไรนะครับได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นักเรียนดูนะครับ ดูพร้อมกัน เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการ ลบนะครับ นักเรียนคิดในใจได้เลยนะครับ เอา ลบ นักเรียนดูตัวไม่ทราบค่านี้ เราต้องคิดในใจได้ได้ว่าตัวไม่ทราบค่านี้จะต้องเป็นจำนวนที่ มีค่าน้อยกว่าตัวตั้งนะครับ มันจะมากกว่าตัว ตั้งไม่ได้ ไม่นั้น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก็จะลบตัว ตัวนี้ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือ อ่าได้แล้วนะครับ เราจะต้องนำมา นักเรียนดูนะครับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ ลบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นะครับ นะครับ นะครับตัวนี้ นี่ตัวตั้งนี่ตัวลบตัวลบจะต้อง น้อยกว่าตัวตั้ง นะครับ เราก็ใช้วิธีการลบก็คือเอา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ลบ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ เอา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ก็จะได้ เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ หาได้แล้ว ได้ เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นตอบเป็นเลขไทยนะครับ เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวคำตอบเหมือนเดิม ก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลบด้วย ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ เก้าร้อยยี่สิบแปด ก็ ลบด้วย เก้าร้อยยี่สิบแปด ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ก็จะได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอีกตัวอย่างก่อนนะครับอีกตัวอย่างก่อน อีกตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวไม่ทราบค่าไม่ทราบตัวอะไรตัวนี้ ลบสองร้อยห้าสิบเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คอยหาตัวตั้ง แสดงว่าตัวตั้งนี้เป็นจะต้องเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวลบนี้ นักเรียนว่าน่าจะใช้เครื่องหมายอะไรครับ ก็คือใช้เครื่องหมาย บวกนะครับเห็นไหมครับ สองร้อยห้าสิบ บวกเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับ ถ้านักเรียนเอามาลบกัน ก็จะได้ตัวตั้งนี้เป็นจำนวนที่น้อย นะครับเราก็ลบไม่ได้ นะครับ ค่อยๆค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ นะครับ มาบวกกันนะครับได้ หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้น หนึ่งพัน ก็แทนค่าเลย หนึ่งพัน ลบสองร้อยห้าสิบ ดังนั้น หนึ่งพัน ลบสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ข้อนี้ก็จะได้ตอบเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ อ่า จบเรื่องการ หาตัวไม่ทราบค่านะครับก็หวังว่า นักเรียนก็คงจะเข้าใจนะครับให้นักเรียนไปชมคลิป ต่อถัดไปนะครับที่ จะมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ครูขอว่าฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ